สเต๊ะฉลองปิดเทอ
สะเต๊ะฉลองปิดเทอม
ม สวัสดีครับทุกค
สวัสดีทุกคน
น
นี่เราจะมาทำหมูสะเต๊ะ นี
อ้าว่ นี่ใช้หมูครึ่งกิโล
หมูครึ่งกิโล สะเต๊ะ100 กรัมสำหรับหมูครึ่งกิโล
เอาไปลงไปหมักหมูกันเลย
ใช่ ต้องเอาลงไปหมักหมู
นี่ในซองนี้มีอันนี้ผงหมักหมูนะ
เดี๋ยว
ใช่แล้วก็
ก่อน
อันนี้
เดี๋ยว ผงทำน้ำจิ้มซองบี
ผงทำ ซองบีไหนซองบี
อันนี้ซองเอ
อ๋ออันนี้ซอง A ซอง A คือผงหมัก
ใช่
หมูใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะอันนี้ลงไปหมักหมูเลย ส่วนอันนี้ซอง B เดี๋ยว เอาไปทำน้ำจิ้มนะครับ
นี่เลยใช่ไหม
ฉีกเลยครับฉีกเลย กลิ่นหอมมากเลย
หอมมาก เหมือนแกง
กลิ่นก็ คล้ายๆอะไรนะข้าว
คล้ายๆข้าวหมกไก่
หมกไก่ใช่ เทลงไปเลย เปิดซองแล้ว จากนั้น
ใส่น้ำกะทิ250 มิลลิลิตร
แต่เรา ที่เหลือ อ่ะคนให้เข้ากันเลย
เสร็จแล้วหมูเดี๋ยวเอาไปพักไว้1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มรอกัน จิ้มกันใส่น้ำมันลงไป มาใส่ผงกันครับทุกคนนี่ผงใส่ลงไปเลย กลิ่นเริ่มหอมแล้ว คนมาเสียบไม้ไปย่างกัน
แกะเลย
โอเค โอ้ หอมมาก หอมเครื่องเทศมากๆนี่
หิวแล้วหิวแล้ว
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
เสียบเข้าไป
รีบทำบ้านเดี๋ยวก่อนที่บ้านจะไหม้ มาได้เวลาย่างแล้ว นี่ แกะก่อนเลย
ถ้าเธอชอบคนขี้เมาอะ นาทีนี้ต้องเราแล้วปะ
สเต๊ะฉลองปิดเทอม
เต๊ะฉลองปิดเทอ ม
น่ากินมาก นุ่มมากนุ่มมาก ลองกินลองกิน
อาหารไทยหลากหลายรสตามชาติพันธุ์และวัฒนธรรม
นุ่มมาก มาแล้วมาแรกมาที่สอง
ภาคกลางกลมกล่อม ภาคเหนือออกเค็ม ภาคอีสานออกเผ็ด และภาคใต้หรือปักใต้รสเฉพาะตัว ทั้งเค็ม เผ็ด เปรี้ยว กินแหนมพืชผักสมุนไพรพื้นบ้าน
สดนะ
กระเทียม พริกขี้หนู กะปิ โขลกหยาบๆ
มาทุกคนหมูสะเต๊ะ อ่ะ อ้ำอ้ำ
เอาไหมคุณอร่อยนะ
ไม่เผ็ดเกินไป อร่อยมากน้ำจิ้มก็เข้มข้นกำลังดี
โอ้ ตก
ชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคน
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
ฝากกดไลค์
กดติดตาม กด subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยชน